สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีนะครับ ผู้ติดตามนะครับ ของพ่อลูกสองบ้านดอนนะครับผม มื้อนี้นะครับพ่อลูกสองบ้านดอน ได้สั่งนะครับ เป็นรอกนะครับ รอกหยดน้ำนะครับ มา จาก ลาชาด้า นะครับ เป็นรอกราคาถูกนะครับ อยู่ประมาณสามร้อย ยี่สิบบาทกับสามร้อยสิบเก้าบาทนะครับ กับประมาณสามร้อยยี่สิบนะครับผม พ่อลูกสองกับพ่ท่านได้แกะนะครับพี่น้องถ้ามาแกะพร้อมกันกับพี่น้องนะครับผม ครับแกะกันเลยครับว่าสิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้องแกะลุ้นกันเลยครับผม การห่อหุ้มเพิ่นก็ห่อหุ้มให้ดีนะครับผม ห่อหุ้มให้ดีนะครับกันกระแทกอย่างดีเลยนะครับผม นี่นะครับ กันกระแทก อย่างดีเลยนะครับเป็นลมนะครับเป็นถุงลมนะครับผม นี่นะครับ ตัวรอกนะครับผมยี่ห้อ นี่นะครับยี่ห้อ นี่กับสิ เป็นสเปคนะครับผมพี่น้อง ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับผมสเปคของ รอกยี่ห้อนี้นะครับผม ราคาเบาๆครับผม มือใหม่นี่จับต้องได้เลยนะครับผม บ่ถือว่าแพงเกินไปนะครับผม ส่วนพ่อลูกสองก็เป็นมือใหม่แหละครับผม ก็สิเพิ่ง หัดเล่นนะครับผมกะบ่ทันได้เก่งนะครับบ่ทันได้รู้ อันใดนะครับ อันใดเป็นอันใดนะครับผมสั่งเป็นหมุนขวานะครับแต่ว่าจักสิได้หมุนขวาหรือหมุนซ้ายนะครับผม โอ้ ได้หมุนขวาครับพี่น้อง ก็ถือว่า สวยนะครับผมสวยงามเลยนะครับผม สวยงามเลยนะครับ ก็เป็นรอกหยดน้ำนะครับ ไว้ตีเหยื่อปลอมพี่น้อง เพราะว่าพ่อลูกสองก็ชอบนะครับมักตีเหยื่อปลอมนะครับเป็นชีวิตจิตใจนะครับแต่ก็บ่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ได้ซื้อมาเก็บสะสมไว้ก็ยังดีครับผม เพราะว่าเวลาก็บ่ค่อยมีนะครับเฮ็ดแต่งานนะครับผม ลื่นดีครับพี่น้องลื่นดีครับผมแล้วก็สวยอยู่ครับ สวยงามเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้าใช้แล้วนะครับดีจั่งใดนะครับ พ่อลูกสองก็สิมาบอกสู่ฟังอีกนะครับพี่น้อง ว่าดีบ่ลื่นบ่นะครับผม เป็นจั่งใดนะครับก็สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับอาจก็อาจสิมีเสียงรบกวนจักหน่อยนะครับพี่น้องพ่อลูกสองก็ขอโทษขออภัยนะครับผม นะครับ ลื่นดีนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็มาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ รอกราคาถูกนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับผม น่าที่สิน่าใช้บ่นะครับผม กับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ ขอลาพี่น้องนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ให้ร่ำๆรวยๆนะครับ ถูกหวยถูกเบอร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อลูกสองก็ขอลานะครับ พี่น้องไป เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ